ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมพงพันธ์พระบ้าน อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกสิบเจ็ด พี่พี่ท่านใดดูแล้วชอบนะ ดูแล้วสนใจที่ผมเอามาลงวันนี้นะ วันนี้ผมมีเสือ ผมมีเขี้ยวเสือมาหลาย หลายองค์เลยนะวันนี้ กับมีสมเด็จนะ วันนี้เอาลงสองอย่างเนาะก็พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วมาเชื่อมาเริ่มมาชมกันได้เลยนะครับผมก็ชอบตรงไหนก็ปิดไปนะครับผมก็ผมก็ผมพงพันธ์พระเครื่องก็ขอฝากช่องลูกชายณัฐพงศ์พระเครื่องไว้ด้วยนะครับผม เครื่องเอ่อช่องของลูกชายณัฐพงศ์พระเครื่องพระถูกๆมีเยอะอยู่นะครับผมพระถูกๆสวยๆมีอยู่นะพี่ๆคนไหนเข้าไปเลือกไปชมกันก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมก็มาเรื่องคนที่องค์แรกเลยนะอันนี้ องค์แรกนี่ผมได้เสือมา อันนี้เป็นเสืออันนี้เสือหลวงพ่อปานนะครับผมสินหลวงพ่อปานนะครับผมนี่เสือนี่เสือหมอบแบบนี้นะนี่เสือหมอบแบบนี้เป็นสินหลวงพ่อปานนะครับผมมีสินหลวงพ่อปานนะให้ผมส่องให้ดู นี่เป็นสินหลวงพ่อปานแบบนี้นะครับผมสินสวยๆแบบนี้เลยนะนี่เนี่ยนี่เขาเรียกเสือหุบปากนะครับผมนี่แบบแบบนี้เป็นเขี้ยวเสือนะนี่เป็นเขี้ยวเสือนะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่ เป็นเขี้ยวเสือแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่องค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับผมต่อไปองค์ที่สององค์ที่สองนี่เป็นเขี้ยวเสือเหมือนกันนี่เป็นเขี้ยวเสือนี่อันนี้เสือแม่ลูกอ่อนนะครับผมเสือเหลียวนะครับผมเสือเหลียวนี่แบบนี้นะมีมีลูกมีลูกอยู่ตรงหน้าอกแบบนี้นะครับผมนี่แล้วก็เหลียวหันหันข้างแบบนี้ครับผม นี่แบบนี้นะองค์นี้ก็สวยๆแบบนี้เลยนะองค์นี้ผมเอาที่ห้าร้อยนะครับผมเขี้ยวนี่ช่ำๆเลยนะครับผมเขี้ยวนี่ช่ำๆเลยนะนี่เขี้ยวนี่ช่ำๆเลยนะนี่ช่ำๆแบบนี้เลยครับผมเก่าๆช่ำๆนะนี่เขี้ยวเขี้ยวช่ำๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่ห้าร้อยนะครับผม ต่อไปองค์ที่สามครับผมองค์ที่สามนี่ผมได้พระปิดตามานะพระปิดตานี่อันนี้เนื้อนี่น่าจะเป็นเนื้อนี่น่าจะเป็นเนื้ออะไรเป็นงาหรือเปล่านี่ผมส่องก่อนนะ อันนี้เหมือนเหมือนเนื้องามากเลยนะงาช่ำๆเลยนะนี่แบบนี้นี่นี่ นี่แบบนี้นะนี่ นี่แบบนี้เลยนะนี่นี่แบบนี้นี่แบบนี้เลยนะมีจานมีอะไรแบบนี้นะแต่ผมไม่รู้ปิดตาที่ไหนนะครับผมนี่แบบนี้เลย นี่น่าจะเป็นงานะครับผมนี่ผมว่าน่าจะเป็นงานะนี่เอานี้เอาที่ห้าร้อยนะครับผมพระปิดตาสายใต้มั้งเนี่ยแบบนี้ ต่อไปองค์ที่สี่ครับผมองค์ที่สี่เนี่ยเอาสิงห์กันแล้วกัน สิงห์นี่เป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะสิงห์สามขวัญนะครับผมนี่ สิงห์สามขวัญแบบนี้นะครับผมนี่สิงห์สามขวัญนี่ก็เอาห้าร้อยบาทนะครับผมนี่ตัวใหญ่นะอันนี้ตัวใหญ่ อันนี้เปิด เปิดแบบราคาเบาๆนะครับผมเปิดราคาเบาๆนะวันนี้ราคาล้มมวยเลยครับผมอันนี้เอาที่ห้าร้อยนะครับผมนี่สิงห์นะนี่เป็นงานะครับผมนี่เป็นงา อันนี้เป็นงานะครับผมเป็นงานะอันนี้องค์ที่สี่นะครับผมต่อไปองค์ที่ห้าครับผมองค์ที่ห้านี่ก็เป็นงาเหมือนกัน องค์ที่ห้านี่ก็เป็นงาเหมือนกันนะครับผมนี่แบบนี้นะนี่เป็นงาเหมือนกันนี่แบบนี้เลยนะ นี่เป็นงาแบบนี้นะครับผมนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผมนี่ส่องให้ดูนี่แบบนี้เลยนี่ แบบนี้เลยสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้เลย นี่อันนี้เป็นปีกงานะครับผมเป็นปีกงาแกะราหูนะราหูอมจันทร์แบบนี้นะครับผมแกะเป็นราหูอมจันทร์แบบนี้ครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่ นี่แบบนี้เลยครับผมนี่เป็นราหูอมจันทร์แบบนี้นะองค์นี้เอาที่ห้าร้อยนะครับผม เอาห้าร้อยบาทนะครับผมนี่เอาห้าร้อยบาทนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะนะ เอาห้าร้อยบาทนะครับผมนี่เอาห้าร้อยบาท องค์ที่ห้านะครับผมต่อไปองค์ที่หกครับผมองค์ที่หกนี่เอาเป็นอันนี้เลยนี่องค์ที่หกเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันอันนี้เป็นเสือเหมือนกันนะนี่เสืออันนี้เสือสินหลวงพ่อปานนะครับผมเสือที่สวยเลยนะเสือชุดนี้บ้านนี้สวยเลยครับผมนี่ชุดนี้สวยๆนี่เป็นเขี้ยวเสือนะครับผมเป็นเขี้ยวเสือนะอันนี้เขาเรียกปลายเขี้ยวนะครับผมปลายเขี้ยวเสือแกะเสือนะครับผมนี่ ปลายเขี้ยวเสือแกะเสือนะตัวนี้เอาที่ห้าร้อยนะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะ นี่เอาห้าร้อยบาทนะครับผมเสือชุดนี้สวยๆเดิมๆเลยนะเอาห้าร้อยนะครับผมองค์ที่หกนะ ต่อไปองค์ที่เจ็ดองค์ที่เจ็ดนี่ก็เป็นเสือเหมือนกันนี่องค์ที่เจ็ดนี่ก็เป็นเสือนะครับผม นี่เป็นเสือแบบนี้นะนี่องค์ที่เจ็ดก็เป็นเสือแบบนี้นี่แบบนี้เป็นเขี้ยวเสือนะครับผมเป็นเขี้ยวเสือเหมือนกันนี่ดูรูนะนี่แบบนี้ นี่ดูนะดูข้างนะนี่ช้ำๆแบบนี้เลยนะ ช้ำๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ช้ำๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ อันนี้เสืออ้าปากนะครับผมนี่เสืออ้าปากนะนี่ตัวนี้ตัวนี้อ้าปากนะตัวนี้สวยอ้าปาก นี่แบบนี้นะดูเล็บจิกนะเล็บจิกนี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่ห้าร้อยเหมือนกันนะครับผมเอาห้าร้อยบาทองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับผมต่อไปองค์ที่แปดครับผม องค์ที่แปดองค์ที่แปดนี่เอาเป็นอันนี้ครับผมอันนี้เป็นเสือนะปลายเขี้ยวเหมือนกันนี่ปลายเขี้ยวเสือเหมือนกันปลายเขี้ยวเสือแกะเสือเหมือนกันนะครับผมนี่ดูนะดูรูก่อนนี่อันนี้เป็นปลายเขี้ยวนะครับผมนี่เป็นปลายเขี้ยวนะนี่นี่เขี้ยวเสือไฟคือเขี้ยวเสือดาวนะครับผมนี่แบบนี้นะ นี่ปลายเขี้ยวเสือแกะนะครับผมนี่แกะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะตัวเล็กนี่สวยๆกระทัดรัดเลยครับผมนี่นี่ตัวนี้ตัวเล็กแต่ว่าเอาห้าร้อยนะครับผมนี่เล็กพริกขี้หนูนะตัวนี้สวยนี่ เอาเล็กพริกขี้หนูนะเอาห้าร้อยบาทนะครับผมต่อไปองค์ที่เก้าครับผมองค์ที่เก้านี่เอาเป็นเสืออีกตัวนึงเนี่ยอันนี้ก็ฉ่ำๆเลยนะนี้ไม่ได้เลี่ยมนะองค์นี้มีองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนี่องค์นี้ไม่ได้เลี่ยมแต่เสือสวยครับผมตัวใหญ่ครับผมนี่นี่ดูรูก่อนนะนี่นี่นี่ดูการแตกการลานการอะไรนะนี่แบบนี้เลย สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมนี่นี่แบบนี้ครับนี่องค์นี้เอาห้าร้อยเหมือนกันนะครับผมเอาห้าร้อยนั่นตัวใหญ่นะนี่นะนี่นะ นี่ราคามันรวมมวยเลยนะครับผมเอาห้าร้อยนะครับผมต่อไปองค์ที่สิบครับผมองค์ที่สิบเนี่ยเป็นพระสมเด็จกันละกันต่อไปผมเอาพระสมเด็จลงเนาะสมเด็จลงสักห้าหกองค์นะครับผมนี่แบบนี้นะสมเด็จสวยๆก็อันนี้ก็สวยๆนะนี่ก็สวยๆสวยๆเดิมๆเหมือนกันนะนี่นะนี่นะเป็นสภาพแบบนี้นะเดี๋ยวผมค่อยๆส่องให้ดูนะครับผมองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะ นี่พระสมเด็จนี่เอาสี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนี่แบบนี้นี่แบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังอีกทีนี่โอ้โหดูเนื้อดิเหลืองฉ่ำเลยครับผม นี่เหลืองๆแบบนี้เลยเหลืองเหลืองน้ำมันตังอิวแบบนี้เลยครับผมนี่ระเหยระเหยขึ้นมาแบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมเอาที่สี่ร้อยองค์ที่สิบต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดครับผมองค์ที่สิบเอ็ดนี่ผมได้อันนี้มาอันนี้บางขุนพรหมนะครับผมเป็นบางขุนพรหมนะเป็นพิมพ์สังกติมีหูนะครับผม เป็นพิมพ์สังกติมีหูแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะเป็นพิมพ์สังกติมีหูนะอันนี้เป็นพิมพ์สังกติมีหูนี่เป็นบางขุนพรหมนะครับผมเป็นบางขุนพรหมนะอันนี้ได้มาที่เดียวกันเลยนะในกุเดียวกันเลยครับผมได้มากุเดียวกันเลย นี่อันนี้เอาที่สี่ร้อยนะครับผมเอาที่สี่ร้อยบาทนะองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับผม ต่อไปครับผมต่อไปต่อไปองค์ที่ สิบสองครับผม องค์ที่สิบสององค์ที่สิบสองก็เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนี่เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนี่อันนี้เป็นอีกเนื้อนึงนะครับผมนี่อีกคนละเนื้อนะอันนี้ตัดปีกกว้างนะครับผมตัดปีกกว้างนะเนี่ยแบบนี้อย่างนี้เขาเรียกตัดปีกกว้างนะเนี่ยผมส่องให้ดูนี่ อันนี้ดูเนื้อนะครับผมนี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่อันนี้เนื้ออีกโซนนึงนะครับผมนี่นี่ดูมวลสารนะครับผมนี่ นี่ผมได้แบบนี้มาเลยนะนี่เป็นตัดปีกกว้างนะครับผมตัดปีกกว้างนะนี่แต่เส้นบังคับพิมพ์เขามีอยู่แค่นี้นะครับผมนี่นี่แบบนี้นี่นี่นี่แบบนี้ นี่หายไปตรงนี้อันนี้เขาตัดปีกกว้างเฉยๆนะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะนี่ดูเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะนี่ นี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนี่ เอาสี่ร้อยนะครับผมองค์ที่สิบสองต่อไปองค์ที่สิบสามองค์ที่สิบสามนี่เอาเป็นพระนี่อันนี้บางขุนพรหมนะครับผมเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมแบบนี้นะ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผมนี่แบบนี้นะนี่ผมให้ดูด้านข้างนะยังมีคราบดินคราบกุอยู่เลยนะครับผมนี่มีคราบดินคราบกุนะเขาล้างออกไม่เยี่ยมเลย นี่แบบนี้นะโอ้โหดูดิเม็ดมวลสารนี่ยุบนี่การยุบของเม็ดมวลสารนะ เป็นของของมวลสารที่เขายุบแล้วนะนี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์ที่สิบสาม ต่อไปองค์ที่สิบสี่องค์ที่สิบสี่นี่เป็นพิมพ์อกคุดกันแล้วกัน อกคุดอันนี้ก็สวยนะองค์นี้อันนี้ก็สวยนะครับผมอกคุดองค์นี้ อันนี้สมบูรณ์มากเลยนะนี่สมบูรณ์แล้วก็สวยมากเลยนี่ดูนะดูหน้าอกนะ นี่นะเป็นพิมพ์อกคุดนะครับผมอกคุดเสียนบาทนะครับผม นี่แบบนี้นะอันนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับผมนี่ นี่บ้านนี้แกเก็บบางขุนพรหมมาเยอะนะนี่บ้านนี้แกเก็บบางขุนบางขุนพรหมมาเยอะ อันนี้เขาปลดเกษียณแล้วนะเขาเลิกเก็บแล้วผมก็เลยได้ซื้อมานะครับผมนี่คนไหนชอบก็ปิดไปนะคนไหนไม่ชอบเราผ่านก่อนนะครับผมอันนี้ดูให้ชอบก่อนนะค่อยปิดนะครับผมองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์ที่สิบสี่ ต่อไปองค์ที่สิบห้าองค์ที่สิบห้านี่เป็นพิมพ์อันนี้เป็นบางขุนพรหมเหมือนกันนี่องค์ที่สิบห้านี่องค์สุดท้ายนะเอาลงสิบห้าองค์นะครับผมวันนี้ นี่แบบนี้นะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะนี่ดูดิดูเม็ดมวลสารนะครับผมนี่ดูดินี่อันนี้เขาเขาใส่ซีลมาแบบนี้นะผมเลยไม่ได้แตะ ผมเลยไม่ได้ตัดออกนะนี่แบบนี้นะนี่ดูดิการยุบการย่นนี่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 แบบนี้ นี่เป็นธรรมชาติมากเลยนะนี่นี่เป็นพระกุธรรมชาติมากๆเลยนะนี่แบบนี้นี่ นี่สภาพก็สวยอยู่นะยังสวยอยู่นะครับผมนี่แบบนี้นะ นี่องค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยเหมือนกันนะหมดแล้วนะครับผมวันนี้เอาสิบห้าองค์นะ วันนี้ผมพงพันธ์พระบ้านเอาลงสิบห้าองค์นะครับผมพี่ๆคนไหนดูแล้วชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ปิดได้นะครับผมแล้วก็ฝากช่องลูกชายไว้หน่อยนะช่องลูกชายก็ณัฐพงษ์พระเครื่องนะ ของลูกชายก็พระที่สวยเยอะนะก็ลองเข้าไปดูก่อนลองเข้าไปติดตามดูก่อนนะครับผมองค์ไหนก็ชอบองค์ไหนชอบก็ปิดไปครับผมองค์ไหนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ผมพงษ์พันธ์พระบ้านขอสวัสดีครับสวัสดีครับ